สีสวยมากเลยคันนี้ ชอบเลย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม คลิปนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับ สุรินทร์นะครับผม แวะคาเฟ่ซะหน่อย เขาว่า ธุรกิจนี้กำลังมาแรงมากนะครับ มาแรงจริงๆ เพราะคนชอบเที่ยวคาเฟ่ นี่ครับ อันนี้เป็นคาเฟ่ สามหกหนึ่งนะครับ คนเยอะทุกวันนะครับ อยู่เส้นสุรินทร์ปราสาทนะครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหาร นะครับ ข้างบน ใครที่ชอบเที่ยวคาเฟ่ก็ มาครับ บรรยากาศดีนะ นี่ครับ มีบันได ไปชมสวนอินทผลัม จริงๆผมไม่ได้ชอบนะ แต่ก็นี่เขาพามาเนาะ มันคืออะไรตรงเนี้ย ฮะ
สวนดอกไม้
สวนออกมา
เขาเอาดอกไม้มาปลูก
แล้วหมวกเนี่ย
หมวก
หมวกนี่อะไร ขายเหรอ
ไม่ค่ะ เป็นพ็อปค่ะ
อันนี้ให้แถมเหรอ
ให้ให้ยืม
อ๋อ ให้ยืมไปถ่ายรูป
ค่ะ
อ๋อ เหมือนหมวกเวียดนามเลยเนาะ ใช่ไหม เนี่ย เออ นี่หมวกจีนดิ หมวกคนจีนดิ หมวกจีนเนาะนี่เนาะ ใช่ไหม หรือหมวกแม่มด
หมวกเวียดนาม
นี่ต้องใส่นี่ อันนี้หมวกแก๊ปเหมือนเอ่อเสียแป้ง <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะ ต้องเสียเงินด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเข้าฟรีนะพี่น้อง นี่ flower แปลว่าดอกไม้นะครับ flower
พี่จะได้ไม่ร้อนไง
wonderland อ่านถูกไหมวะ
Wonderland
อ๋อ wonder นี่ ภาษาอังกฤษเกรดสี่เนาะแป๊ว <laughs> สัมผัสได้แล้ววันนี้ สวนดอกไม้ฤดูหนาว เนรมิตความ
แต่เราไปเขาใหญ่มาแล้วนะ
เบ่งบานนะครับ วันนั้นไปเขาใหญ่ก็ แต่ผมก็ไม่ได้ถ่าย มีร่มด้วย
มันกันแดดไหมเนี่ย เอาไปเป็น prop ถ่ายรูปก็ได้
ไป หาดูสวนดอกไม้ นี่ สวยดีนะ นี่วันนั้นไป ไปเขาใหญ่ นี่เห็นในนี่ดอกนี่แหละ ดอกนี่แหละ ดอกอะไรไม่รู้ ดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เห็นมีชื่อบอกเลย สามหกหนึ่งครับเนี่ย คืออะไรวะสามหกหนึ่งเนี่ย เส้นนี้มันเส้นสามหกหนึ่งหรือเปล่า เป็นไปได้ โอ้ กว่าจะได้ดอกอย่างนี้มานะ ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ เออ ไม่ใช่จะง่ายๆนะครับ ทุกอย่างมีการลงทุน ข้างหลังเป็น สวนอินทผลัม แค่นี้ วันนั้นที่เขาใหญ่เสียคนละร้อยครับ อันนี้กี่บาทน้อย อันนี้เสียกี่บาทเนี่ย
แปดสิบ
แปดสิบ
แต่สามสิบอีก แต่สามสิบบาทเอาไปลดพวกกาแฟได้
อืม
ก็ให้เราไปก็คือเท่ากับว่าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ลงทุนไม่น้อยครับ น่าจะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่รู้กี่ล้านนะครับ เนี่ย ถ่ายรูปไม่ถ่ายคลิปมั่งอะ
ก็เดี๋ยวค่อยถ่าย
ถ่ายแต่รูป ถ่ายรูปได้ตังค์เปล่า ไปเดี๋ยวพาขึ้นบันได
ถ้าตรงที่เป็นกระจกตรงนู้นนะเขาจะให้ถอดรองเท้า
โอ้อินทผลัมนี่ พวกลูกยังน้อยเนี่ย
มันหมดแล้ว
ฮะ
ออกลูกจนหมดแล้ว
เนี่ย
เออก็ช่วงหน้าอินทผลัมไงมันก็ออกเลย
ดาว เอ็น เหรอ อะไรวะ อัน E N T E เอิ้นเฮ้ย ไม่ใช่เว้ย โอ้บันไดอะไรเนี่ย อืม โชคดีมากไม่มีแดด
อุ้ย รอรอรออยู่
ถ้ามีแดดก็คงไม่เดินมาครับ
เออมันต้องอยู่ฝั่งนี้ดิ
ร้อนครับ
นั่น
โอ้วันหนึ่งรายได้เท่าไหร่เนาะนี่
หน้ามาหน่อย
ต้องไปเป็นมือกล้องอีก อ่ะ เอาหมวกมาทำไมก็ไม่รู้ร่วงไปแล้ว เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนกันครับ เป็นสะพานเหล็กนะครับเนี่ย เออแจ๋วเลยนะ ไม่มีน้ำขังทำให้เป็นสนิมนะครับ โอ้สวนเขาโคตรใหญ่เลย น่ามาครับ วิวสวยนะครับ สามหกหนึ่ง ก่อนถึงสุรินทร์ประมาณ สิบโลมั้งนะครับ ถ้ามาจากปราสาทก็ซ้ายมือครับ ถ้ามาจากสุรินทร์ขวามือกลับรถ กลับรถตรงนี้แหละ ข้างๆจะเป็นโรงสีครับ น่าจะเจ้าของโรงสีเป็นเจ้าของนะครับ เฮ้ย มีกระจกด้วย อุ้ย สกายวอล์กหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไม่ต้อง
เขาเขียนอยู่ป้ายนะ
หื
เขาเขียนป้ายอยู่ แต่ไม่มีใครถอดเลย
ไม่มีใครถอหรอกรองเท้าเราสะอาดแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อย
อืมถ่ายรูปอีกแล้ว
มาเอ็มถ่ายให้พี่ก่อน
นี่มีชาบูด้วยครับ เอา ลงมาแล้วครับพี่น้อง ใช้เวลาให้คุ้มครับแปดสิบบาท <laughs> ทีมงานอะไรเนาะนี่ตรงนี้ อ๋อทีมงานภูศิลาหรือเปล่า อยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ เซลฟี่ครับเหมาะมาก แต่ผมไม่ ไม่ค่อยชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายแต่คลิป <laughs> โอ้ รถแรง โอ้ กลับบ้านแล้วมั้งนั่น ช่วงนี้รถเกียวก็เริ่มกลับบ้านแล้วครับ โอ้ เซมินี้เห็นวิ่งตลอดเลยนะ งานเยอะมากครับ เซมิคันนี้นี่ เขามีรถหลายคันเลย ป้าไปกินกาแฟ
เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ก่อน
ออกมาแล้วเราก็นู่นข้างบน ไป กินกาแฟ ขึ้นยากมากเลยตรงนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ ไปหากินกาแฟก่อนนะ
แล้วก็ สามสิบบาทเอามาช่วยเติม
เหมือนอยู่บนภูเขาเลยตรงเนี้ย คาเฟ่
โอ้มันต้องร้องเพลง
อะไรเนี่ย
เส้นทางก่อนแล้วก็มาร้าน พี่นาริศเอาน้ำหอมไปวางไว้ก่อนเลย
นั่งห้องแอร์ดีกว่า โอ้ โอ้ ลิขสิทธิ์เพียบ อ่ะโอเคครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง ข้างในก็โอ้สวยงามดีครับ เจอกันใหม่ครับผม